เดี๋ยวเนื้อเสือมาพี่น้องห้องมื้อนี้ เสือห้องไห้เด้อพี่น้องเด้อ เอากราบสวัสดีครับผมผมแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับกลับมาพบมาพอกันที่กันละครับกับบ่าวแดกพี่น้องบ่าวแดกมาแล้วได้เพียงเด้อมื้อเดียวเนื้อกินฝากพี่ตัวน้องได้เพียงเด้อเสือร้องไห้มาอีกแล้วครับ บอกยังไงบิ๊กบิ๊กเบิ่มเลยเด้อเพียงเด้อพุ่นนะพุ่นนะ มามาพี่น้องมา มันนำกับบ่าวแดกมือในห้องซอยจุเสือร้องไห้พี่น้องนี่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 ลุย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 เอาเล่นน้อยเพียงเนาะ ลงวิธีก่อน มามามาแก้วขมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาก่อนสิไปใส่มาใส่สิไปน้ำมันหลังสีเฮ็ดยังสิยกอ้อบ่ายคู่กันพี่น้องเด้อ คือเก่าละเฮาของแท้ต้องเติมน้ำยาเบาแดกต้องมีน้ำยาเติมได้พี่น้องเด้อย่านย่านย่านบาดมือพี่น้องเอาขออนุญาตเด้อ ของแท้ อ่ะนี่ของเจ้าที่เจ้าทางกัน อ้าลูกหลานกินซอยจุมื้อนี้มาเด้อ เสียห้องไห้กับเบาแดก ปังปังให้เบาแดกปังปังแน่เด้อเติมน้ำยาก่อนพี่น้องเฮามื้อนี้ขอเบรกยังไงแน่เด้อพี่น้องเด้อ เต็บโบกี้กันนะ อืม มาพี่น้องมา สารคามนำมาต้องได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเก็บของนะพี่น้องเนาะมาเฮาลุยปัดนี่ ตั้งห้องลาปิดแล้วพี่น้อง เสือมาแล้วพี่น้อง นี่นี่ โอ้ยของแท้ของแท้ของแท้ ใจเย็นกินไปน้ำคุยกันไปน้ำ ถามรู้สึกสุขดิบกันไปน้ำตั้งบ้านเบาแดดหนาวเลยเด้อ ตั้งบ้านตั้งอื่นหนาวไป บางคนกับคอมเมนต์ว่าคือบ่ซอยมาแต่ในบ้านพี่น้องเลยคือเก่าได้พี่น้องเลยคำบอกคือเก่าของเบาแดดล่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่ง ของแท้ เนี่ย มันมันตรงนี้แหละแซ่บนี่ มันแข็งมัน โอ้อยากเลยพี่น้องเอา พอกินกันจะข้ามกันพี่น้องจังจังหันตัวจังคุยกัน โอ้ย มันได้แตก เพื่อพี่พี่น้องครับพี่น้อง อืม อย่างละหน่อย ตัวนี้มันก็คักพี่น้องเด้อ หลายคนก็ถามว่ายำแหลกบ่คือเก่าอ่ะบ่แหลกคือเก่าคือใส่นะพี่น้อง เอาจิตรสชาติมันแล้วก็กลืนกึดไปรวด ตรงนี้ช่วยจะได้กินนี่พี่น้องเด้อต้องหั่นให้เบิ่ง ของแท้เนาะ เอากินสักก้อนพี่น้อง บ่แดกกระยาคือกันล่ะ ทิบก่อห้องอยู่ผีเด้อ อือหือ เอาเด็กซอยบนนี่ มาพี่น้องมา ยำมะแหลกเลยพี่น้องกินไปแล้ว เสือนี่แซ่บตัวละ มันมันพี่น้องเด้อ มันเป็นมัน คัก แซ่บตรงเนี้ย เนื้อมันก็แซ่บ หรือว่าแซ่บเบิด กับขมขมเขาขนาดพี่น้องเด้อขมขมมันมัน หวานหวาน เอา ซอยเอาเนื้ออีกกันพี่น้องฮะ ต้องเนื้อนั่นก็กำ เอาไปท่านอีกคน ลองเอาเนื้อนั้นจะค้ำนะพี่น้องเนาะ อืม อืม นี่ ใส่เนื้อมันเป็นไง ก็ท้าตัวละ มีเนื้อน้ำจังนอนกับแซ่บตัวละ กินเป็นน้ำหันเป็นน้ำได้พี่น้องอย่าว่ากันเด้อเฮา เห็นเงินถั่วแก้วเบาแดดบ่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อให้ตั้งใส่ อืม มัน มันแข็งมันกระเสียบด้วยเลย อืม ผักหนึ่งปีก็งามงาม ซื้อมาจากตลาดนัดก็จะไปเก็บมาจากสายบุ ข้างห้องน้ำผู้ใดบุ เดี๋ยวเดี๋ยว แก้วไหมแซ่บขนาดแก้วก็ได้ ผมปั้นน้ำเดือดไหนพี่น้อง ก้อยแซ่บแซ่บพี่น้องเด้อก้อยติดมันนี่ บ่าวแดกก็ยังมัก อังกินบ่เบิดก็สิเฮ็ดก้อยร้อยเลียดน่ะนะก้อยติดมันเฮาเบิ่งแซ่บลองเฮ็ดเบิ่ง อืม แต่มันงามคักจ้ะ ผักดินปีของน้ำบ่ได้บุญเนี่ย